กินน้ำใครกินหมดคนสุดท้าย กินน้ำเปล่าเพิ่ม
เปลี่ยนคอนเทนต์ไหมเมาจัด เมาแล้วอีอ่ะ เออ ฟังเสียงเลอกูไปแล้วกันมาทำไมเนี่ย
เสียงกระดกน้ำแม่งไพเราะจัด
เหี้ยกูเพิ่งรู้มันทรมานขนาดนี้
มึงควรรู้ตั้งแต่ก่อนจะซื้อขวดนี้มา
นี่แมสคลิปหน้าเรากินเฮลบูบอยไม่มีกู
มึงรู้ไหมว่าขวดใหญ่ขนาดไหนเขาให้แบ่งกินนะ แบ่งกิน
มึงไม่บอกก่อนอัดนะ บอกเยอะตอนนี้
ก็นี่เนี่ย วันนี้ครึ่งขวดละอีกสามวันอะเจอกู
หายอยากน้ำกันเยอะเลยอะ
ตาลอยแล้วอะ
เดี๋ยวกูทำแบบพี่แนทไงพี่แนทกินจุนี่ฮะยกอะตบ
ตัวมึงแตก
หมดเลย หิวปะเนี่ย ดกเอาดกเอา
ก็บอกแล้วลิ้นจี่กูมีเต็มตู้อะ
กูจะอ้วกจริงว่ะ กูจะอ้วกว่ะเพื่อน
เบส
ไม่ไม่ถือไว้ถือไว้
มึงเริ่มกูตามแน่ อย่ามาทำให้กูเห็นภาพ
โอ้ยยิ้ม
โอ้ยยิ่งขำยิ่งจะออกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์อยู่ยุคไหนยุคไดโนเสาร์เนี่ย
รอก่อนนะ เดี๋ยวไปลูก
กูนึกไม่ออกเลยมันจะออกมาเป็นเยี่ยวหรือขี้วะ
ออกทั้งตูดทั้งปากอะ
แต่กูในทางปากแน่นอน
เฮ้ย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 ยกถุงเลยนะ
จะหมดแล้วเว้ย
เฮ้ย
ก้าวสู่ท็อปหนึ่งมอกรุงเทพ
ปรึกษากูยัง
เอาแบบว่าก่อนจบต้องมีคนทักในมอ
ถามว่า ที่พี่ที่อ้วกกันมา
พักจะเขินเลยเนี่ย
พวกมึงชอบจริงๆเหรอวะคอนเทนต์ฮะ
เดี๋ยวลงไว้เดี๋ยวก็รู้ ไม่ดังแล้วถ่ายใหม่เดี๋ยวคิดใหม่คิดใหม่คิดเกมใหม่
โล่งโล่งอก แต่ตอนนี้ไม่โล่งท้องเลย
ลงอกเดี๋ยวแน่นท้อง เป็นไงที่
อืมคุยกันก่อนมึงรีบไปไหนล่ะ กินจนกว่าร้านปิดวันเนี้ยนี่มีอันตรายไหมเนี่ยกินเยอะๆเนี่ย
เงี้ยเจ็ดแปดคนสบายสบาย
มึงน่าจะรายแรกแล้วกูอ้วนใครรับผิดชอบเนี่ย กองมึงมีความปลอดภัยอะไรไหมเนี่ยมีโรงพยาบาลใกล้ๆไหม
เปาโลเปาโล
เผื่อใครเป็นไรเนี่ย
กูติดต่อเปาโลแล้ว
ไปอ้างโรงพยาบาลเขาอีกไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวออก
แล้วไหนบอกมึงออกปากเนี่ย
ภาพลักษณ์เสียละ อืมอย่าไปจับมัน เฮ้ยไอเบส number one
ไม่อยากได้ยินเสียง
ไม่ออกไม่ออกเพื่อน
กูออกได้ไหม วงเนี่ย ไอสัตว์มึงลดลงบ้างไหมเนี่ย refill เนี่ย
กูร้องไห้
แม่งนิ่งว่ะ นิ่งกันหมด
ยี่นี่ไปเก่งนะ
ฝืนชิบหายเลยนะ
กะเอา character เก่งไงช่องมันต้องมีแบบ character แตกต่างมานี่เล่นทำตัวเก่งไอสัตว์
ตัวตัวเก่งตัวเก่ง
อยากเด่นอยากดัง
อยากล้างละอยากพอเลยแหละไม่ไหวจริงด้วยเนี่ย
อืม อืมให้กล้องเห็นด้วย อย่าให้กูทรมานกันสองคน
เอ๊ะ
อ่ะ อ่ะไปทิ้ง
เอาก่อนผลิตทางพันไหนเนี่ยจะเข้าเข้าได้ครับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้า
อะไรเข้าเราจะกินกินให้หมด
ไอสัตว์ใบก้อนเข้าทำไง
เอานี่มันกินได้ดิ
ไปทำตามกันนะเพื่อนๆแล้วก็อย่าไปหาคบไอ้เหี้ยนี่นะ เจอไอ้เหี้ยนี่ในมออย่าไปทักอย่าไปคุยงั้นพวกมึงก็ต้องมานั่งเหมือนกูอะ ไปวะ
ไปไหน
โรงพยาบาล
จะแรงตอนปลายเหรอวะ
กูกลายเป็นโรคกลัวน้ำอัดลมได้เลย
แค่นี้ก็
เข้าเซเว่นร้านสะดวกซื้อไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ห้ามมองโซนหลัง
เอ้ยกูอยากออกแล้ว อยากออกแล้ว
เสียดายไอ้เหี้ย
เสียดายเอากูเพิ่มไหมล่ะพ่อหนุ่มลิ้นจี่ ชนจาน จาน
เล่นสกปรกวะเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่ได้กลืนใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
พ่อกูบอก ไอ้สัตว์
พ่อมึงเข้ามาในหัวเลยมึงอะ
ยิพิตะบอยสเกล
เมื่อกี้นี่หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาเลยอะ
ฝาเดียวกูไม่คืน
น้ำแม่งเต็มกระบอกแล้วอะไรเนี่ย เอ้ย
อ้าวลิ้นจี้ ลิ้นจี้ คนที่บอกลิ้นจี้เต็มตู้เลย เบสเบสเบสเออ เบส หมดแล้วครับ
รอเฮียอะไรอ่ะ
ต้องอ้วกเอาภาพหน่อยไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ปะล่ะ ได้ก็ได้ละ
เฮีย ไม่ต้องเฟกไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
มึงรู้เหรอ
พ่อน้ำเปล่า
มึงรู้เหรอมันจะมา
น้ำเปล่าน้ำเปล่า แต่คอไอ้อ่ะ
น้ำเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ได้ผู้แพ้ละรับผิดชอบของเก่าแล้วก็กินของใหม่
อ่า
ยี่ห้อซัมซุง
เออ โดนอีกแผ่น แล้วก็กินนี้สักหน่อยนึง
อยากทำไปขำมันยังทำไม่ได้เลย เหมือนตัวเองมันตีมาแล้ว
เดี๋ยวกูช่วยนิดนึงแล้วกัน
ไม่ได้ช่วยมึงอยากแดก อยากล้างปากต้องกูช่วย
ไม่ได้อ่ะเท่านี้นะ เอ๊ะครึ่งหนึ่งไหม
เออ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
นี่นะ ขีดขีดนี้ขีดนี้
เออขีดล่างเนี่ยเออ
เท่าไหร่วะ
เออเท่านั้นแหละ
หนึ่งโอ้ยเหี้ยมันดูเยอะเหมือนเดิมเลยวะดีหน่อยไม่เหนียวคอปอบปอบตัวเอง กลัวกลัวน้ำไปแล้วอ่ะ
ทะเลไม่ได้นะมึง
อาบน้ำกูอาบไม่ได้อ่ะ
ต้องเช็ดตัวอย่างเดียว
เอ๊ แล้วคอยดูว่าคลิปหน้าเราจะมา
ไม่ต้องคอย ไปกันเลย
ฝากก็หน่อย
เหี้ย ไปดูช่องอื่น
ครั้งหน้าเราจะมาดื่มหรือว่ามากินอะไรกันอีก หรือว่าทำอะไรกัน มาดูกัน
ไม่มีกู
ฝากกดไลค์อะไรด้วยครับ
ไม่มีกู
ไม่มีกูคลิปหน้า